แล้วเธอมาทำอะไร
อ๋อเปล่าฉันมาสัมภาษณ์ต้องรีบไปแล้ว
แล้วค่อยคุยกันนะ
เฮ้ย ทำไมจอมยุทธบอดต้องให้ฉันมาเฝ้าดูเจซีที่นี่ด้วยนะ ให้ฉันมาเฝ้าดูเธอหรือมาเฝ้าดูนายกันแน่ นายว่าจะช่วยเศร้าเหมยหน้าไงทำไมมาสืบคดีของลูกความล่ะ
อะไร มาเฝ้าดูลูกความตัวเองที่ไหนฉันมาคุ้มครองเธอต่างหากล่ะเธอเป็นคนหน้าตาดีหากเดินตามถนนแล้วอยู่ๆมีผู้ชายขับรถมาจอดตรงหน้าเธอจับเธอขึ้นรถไปเรียกค่าไถ่จะทำยังไงทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้นละ
เหรอ อ๋อเหรอ
ปล่อยขึ้นรถ
เรื่องระหว่างเรามันเป็นไปไม่ได้ ฉันเห็นคุณเป็นแค่เพื่อนไม่ได้จะเอาเงินจากคุณ
ปล่อยขึ้นรถไง ขึ้นรถ
ฉันพูดถูกทุกอย่างเลย
ทำไมต้องลากฉันขึ้นรถด้วยคุณคิดจะทำอะไรอ่ะ
ก็คุณคอยหลบผมนี่อยู่ดีๆก็กลับมาฮ่องกงไม่บอกผมสักคำเลยรู้ไหมเราตามหาคุณลำบากขนาดไหน
คุณจอดรถเดี๋ยวนี้นะ อะไรหรือเปล่า
โอ้ย นี่ โอ้ แกอย่ามายุ่ง ฉันรักเธอมากขนาดไหนฉันยอมทุกอย่างทิ้งทุกอย่างจะไปจากฉันไม่ง่ายหรอก โอ้ย
คิดจะแทงเขาเหรอ
นายไม่แทงฉันเหรอ
ให้ตายซะ
โรงพยาบาลหมินซิน
นายเป็นไงบ้าง
ไม่ต้องห่วงบาดแผลเล็กน้อย
เชอะบาดแผลเล็กน้อยถ้าไม่ได้ฉันแล้วก็นายคงตายไปแล้วล่ะฮะ เชอะ